สวัสดีครับ วันนี้ 224 มอเตอร์ไซค์มือสองสมุทรปราการมีรถบ้านเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เราเรียกว่า Honda ครับ เป็นรุ่น Scoopy i ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีด 110cc นะครับ เป็นดิสหน้า เดี๋ยวให้ดูภายนอกครับ เครื่องเดิมไม่ดังนะครับ ไม่ควัน ภาษี69 กุมภานะครับ รถเป็นปี 2011 นะครับ เป็นปี 2011 นะครับ ก็ โดยรวมชุดสีมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับคันนี้ โอเค ล็อกคอปกตินะครับ ระบบหัวฉีดทำงาน กำเบรกหน้าสตาร์ทนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ ครับ ไฟเลี้ยว ไฟหลัง ครับ ไม่ควันนะครับ พร้อมใช้งาน เอกสารชุดโอนครบครับ ใครที่หารถราคาไม่แพงหมื่นต้นๆ คันนี้เลยครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 224 มอเตอร์ไซค์มือสองสมุทรปราการ